กราบสบายดีเด้อค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ มาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวจิ๋วบ้านนาเช่นเดียวเช่นเคยเด้อค่ะนะคะ มื้อนี้สาวจิ๋วพามาเข้าฮั้วเข้าสวนนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปหลายมื้อหลายวัน หลายมื้ออีหลีพี่น้อง <laughs> ที่บ่ได้เข้าฮั้วเข้าสวนนะคะ มื้อนี้สาวจิ๋วก็ได้มีโอกาสนะคะ มาตัดผักพี่น้อง อันนี้แม่นอันนั้นโหระพานะคะ พี่น้อง หอมๆ พี่น้องเอาไปเฮ็ดเมนูอะไรกินถึงจะอร่อยนะคะ พี่น้องคะ ผักโหระพานะจ๊ะ หอมๆ พี่น้องเอ้ย นี่ ไผมักผักโหระพาในคอมเมนต์บอกมาในเด้อพี่น้องคะ แล้วก็มื้อนี้สาวจิ๋วสิตัดผักโหระพา แล้วก็สิตัดผักเสริมนำ แล้วก็จะไปเอาหัวสิไคนะคะ พี่น้อง วันนี้มีเพื่อนสั่งเข้ามานะจ๊ะ ขอบใจนะคะ เพื่อนนะคะ เพื่อนรักนะจ๊ะ สั่งผักเข้ามานะจ๊ะ มื้อนี้สาวจิ๋วกะสบีอยู่นำเด็กๆนะคะ ตอนบ่ายแล้วพี่น้อง ตอนนี้สบีอยู่นำเด็กๆนะคะ สาวจิ๋วกะเข้าสวนนะคะ มาตัดผักให้พี่ให้น้องเขาได้ชมได้เบิ่งนะจ๊ะ ฮะ ในหลุมบ่เห็นบ่ ในกลาง คือขวดนะบ่แซ่บติ ฮะ มาพี่น้องมาตัดผักเสริมมาเนี่ยเอาคือหายเลยบี้แอะเลย เสียงเด็กน้อยหายแอะแล้วหญ้าขึ้นโอ้ยผักเสริมข่อย หญ้าเต็มเลย หญ้าก็หญ้าแท้ๆ ห่อนได้นี่อยู่ได้นี่นะพี่น้อง สุดยอดเลยความห่อนความเอานะพี่เอ้ยเข้ามาในนี่นะ ใจอยากขาด ใจอยากขาด โพดว่าห่อนพี่น้องป้องไป เดี๋ยวเขาจะเฝ้าตัดนะคะพี่น้องเพราะว่า มันห่อนแห้ง มันไม่มีลมเลยนะคะหลังจากเมื่อเช้านี่ฝนตกอากาศหนาวเย็น แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นอบอ้าวแล้วพี่น้อง กลายเป็นอากาศอบอ้าวแล้ว
มันสิอัน ทักไปเลย ไล่มันตก
<laughs> เป็นไงสวยเราหายงัวแล้วพี่น้อง เราไม่ได้หายไผ <laughs> เราหายงัวแล้ว เป็นไงสวยเราไม่ได้หายไผเด้อพี่น้องเราหายงัวแล้ว มาค้านนี่เลยไก่นะ หอนดิ หอนอะไรพี่น้องพองไฟแบบมันอบอ้าวนะพี่น้องพอเขาอยู่ในเฮือนโฮม
อยู่ในนี้แหละก็พากันกินใส่กระโต๊ะกองกินโลดเขาก็เมียน ไปก่อน ให้บ่หยาในโลกได้
โผล่ฮ้อนเหือแตกเหือแตน ว่าบ่มีลมมีแรง บ่ได้บ่มีหยังมีแต่ตัดผักให้หมู่หมู่สิมาเอาผัก หมู่เขาอันขายจามเอ็น เขาก็เลยสั่งผัก หมู่บ้านดอนวายอยู่ขายอยู่บ้านดอนวาย ไม่ไงน่าถามว่าเอายังไปตลาดบ่ได้ไปนะคะพี่น้องคะผักบัวก็ยังมีอยู่แต่ว่า บ่ได้ไปตลาดเนื่องจากว่าหอมป้อมบ่ทันใหญ่เนาะ หอมป้อมนานใหญ่แห้งพี่น้อง ก็เลยบ่มีผักมัดไปตลาดวันนี้นะคะสกิลบ่ได้ไปตลาดหลายมื้อหลายเด้อพี่น้อง พี่น้องมาตัดผักมันสกิลค่ะแบบเหือไรสะสะด้วยพี่น้อง เป็นยังล่ะหน้าเบียร์คือมีแต่หายแท้ ฮะ คือมีแต่ห้องแต่หายแท้บ้านนี้นะ เล็กๆกะหาย ฮ้อนเลย เฮ้ยเกิดแต่เกิดแต่ ปวดร้อน
ไปเบิ่งผักกระถิ่นในน้อง ที่ไปกอเอาผักกระถิ่นมันเด็ดเอามาให้แม่นะ แม่มันถูกหน่อไม้ เบิ่งเลยผักกระเฉดเนี่ยนะมันหนากันไม่ ในน้องเฮาเด้ ก็เอามาให้แม่มึง ว่าเอาผักกระเดาแหละกับไปลวก ลวกไว้แต่พูดไว้ ก็เอาผักกระเฉดเด็ดมันแตกเด็ดจะเถื่อมันก็บ่แตก เค็มแล้วเอามาให้แม่แม่
หญ้าก็หญ้าเด้อ บ่ได้เข้าสวนแต่เหิง เฮ้ย บ่ไหว ฮ้อนแฮง ป้าด ที่โคตรบ่ฮ้อนพี่น้อง ป้า เหือ ตอนนี้เหือเต็มหัวพี่น้องปองปาย ก็สิไปตัดอัน สิไปเอาหัวสิงไคพี่น้องวันนี้ค่ะ พอแหละ มันบ่ไหว มันฮ้อนแฮง ฮ้อนเลยรอพี่น้องเอ้ย ได้สำเร็จเอาสำนานนะคะ พี่น้องค่ะ ผักสะจิวค่ะ ผักเสริมพี่น้อง มีสะระแหน่นำพี่น้องค่ะ แต่ว่ามันบ่งามพี่น้องเอ้ย เด้อ สะระแหน่นะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวสาวจิ๋วสิไปเอาผักอัน ไปเอาอัน <coughs> หัวสิงไคนะคะ ไปพี่น้องนี่ค่ะ ไปเอาหัวสิงไคนำกันค่ะ ก็บ่ไห้แท้พี่น้อง เด็กน้อยไห้อึกกระทึกอยู่ เป็นหยัง สมันไห้กระดอแท้ เป็นหยังนาเบียน่ะบอบบี้ ไห้อึกกระทึกอยู่พี่น้องปองปาย สาวจิ๋วซ่อมอันนี้ก่อนพี่น้อง ซ่อมแล้วก็คือสิมัด เฮ็ดมัดไว้ให้หมูเลย พอจักหน่อยหมูมาเอานะคะ หมูเพิ่นเฮ็ดจ้ำเอ็นขายอยู่ มาขายอยู่บ้านน้อยไว้น้อยนะคะ ฝากไปอุดหนุนเพิ่นนี่เด้อ หน้าเฮือนเมเล่นะ หน้าเฮือนสาวเลดี้นะคะ ร้านตัดเย็บ เป็นร้านตัดหยิบ ร้านตัดหยิบ <laughs> บอกบ่ถืกพี่น้อง เป็นร้านตัดเย็บนะคะ ต่อหน้าก็คืออันน้องสาวเพิ่นนะคะ สาวหลาเพิ่นมาเฮ็ดอัน <coughs> เพิ่นมาขายของกินสุก ขายจ้ำออกจ้ำเอ็นนะคะ ไผอยู่ใกล้บ้านดอนหวายก็ฝากไปอุดหนุนหน่อยเด้อค่ะนะคะ ฝากไปอุดหนุนเพื่อนสาวจิ๋วนี่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ โอเคละพี่น้อง สำหรับมาฮอดนี้เนาะ สาวจิ๋วก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวจิ๋วในเด้อนะคะ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมสาวจิ๋วนะคะ ขอให้ร่ำให้รวยเด้อเฮงๆปังๆนะคะ มีเงินมีทองใส่อย่าขาดมือนะจ๊ะพี่น้องจ้าขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ มั่งมีสีสุขนะจ๊ะโอเคค่ะพบกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย